FM 模式。
เปิดเสียงดังเสียงค่อยไม่ได้เลย กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เปิด
蓝牙模式。FM 模式。
แล้วพอเปิดหมุนวอลลุ่มก็หมุนไม่ได้ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
FM 模式。
กล่องยับเยินหน่อย แต่เปิด
ไปเรื่อยเรื่อย แล้ววันใดวันหนึ่งข้างหน้า
แม่เขาให้เล่นโทรศัพท์ชั่วโมงนึงบ่ก็
เลยปาน
รู้ว่าวิธีที่ดีที่สุดที่จะรับมือกับคนที่เกลียดเรา